10 วิธีทำตัวให้มีค่ามากกว่าเดิม มาฟังกันนะครับ ข้อ 1 อย่าทำตัวให้ไร้ค่า วันๆไม่ทำอะไร นั่งขี้เกียจเฉยชา ต้องกระตือรือร้น ทำงานสร้างสรรค์ ยุ่งตลอดเวลา อย่าเกิดมาเป็นสิ่งมีชีวิตลกโลกแล้วตาย ชีวิตนั้นสั้น เดี๋ยวก็ตาย จงทำตัวให้มีคุณค่า ข้อ 2 อย่าไร้สาระ อะไรไม่สำคัญ อะไรไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องทำ เล่นโซเชียลถ้าไม่ได้ความรู้ ได้เงิน ได้โอกาสในชีวิต เลิกเล่น คุยกับเพื่อนถ้าปัญญาอ่อน เสียสมอง เสียงาน เสียเวลา เลิกคุย ข้อ 3 อย่าอยู่แบบห่วยๆ ถ้ารู้ว่าตัวเองห่วย ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง อย่าทนกับตัวเอง ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง ทำบางอย่างให้เป็น ทำบางอย่างให้เก่ง เลิกสมเพชตัวเองและมีอนาคต ข้อ 4 อย่าอวดเก่งไปวันๆ อย่าทำตัวเท่ขี้โม้ เดินไปเดินมา ไม่ได้ช่วยให้เจริญ คนเก่งจริงพูดน้อย ทำมาก อวดรู้น้อย เรียนรู้มาก เพ้อเจ้อน้อย ผลงานมาก ถ้าไม่เจ๋งจริง ลดความหลงตัวเองลงมา เพิ่มการพัฒนาเข้าไป อย่าทำให้คนหมั่นไส้ ข้อ 5 อย่าเป็นคนขี้ขลาด จงทำทั้งๆที่กลัว กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ กล้าล้มเหลว ข้อ 6 เลิกคิดลบ เพราะคิดลบชีวิตจะแย่ไปทุกเรื่อง จิตใจขุ่นมัว ชีวิตห่วยแตก โลกโหดร้าย สุดท้ายทำลายตัวเอง ข้อ 7 อย่าเห็นแก่ตัว ทุกวันนี้อยู่เพื่อใครบ้าง รักใครบ้าง นึกถึงใครบ้างนอกจากตัวเอง คนเห็นแก่ตัวมีชีวิตอยู่ก็ไร้ค่า ถ้าไม่รู้จักใจกว้าง มีน้ำใจ หรือทำเพื่อใครเลย ไม่ช้าโลกจะเอาทุกอย่างที่มีไปหมด ชีวิตจบจนลงแบบยากจนข้นแค้น ข้อ 8 อย่าหมกมุ่นกับความรัก ไม่มีความรักไม่ตาย แต่ถ้าไม่มีดี ไม่มีค่า ไม่มีอะไรเลย นี้ตายแน่ๆ อยากมีความรักดีๆ ให้ทำชีวิตให้ดีซะก่อน อยากได้คนรักดีๆ ทำตัวเองให้คู่ควรซะก่อน ข้อ 9 อย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง คนไม่รักไม่สนใจไม่เห็นค่า จะแคร์จะง้อฟูมฟายไปทำไม คนบนโลกนี้มีอีกเยอะแยะ อยากให้คนอื่นเห็นค่า ต้องเริ่มเห็นค่าในตัวเอง ทำตัวเองให้มีค่า ข้อ 10 อย่าดีน้อยไป อย่าเลวมากไป ค่อยๆเพิ่มความดี ลดความเลว เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง ก่อนตายก็ไม่เสียชาติเกิดแล้ว สุดท้ายจงจำไว้ มนุษย์จะมีค่า ต้องรู้จักสร้างค่าให้กับตัวเอง ถ้าไม่ทำอะไร อย่าเข้าใจผิดว่าตัวเองมี